EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า รวม 4 เมืองทิพย์จากหนังสือดัง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เอกและทีมงาน แล้วก็ 4 เมืองทิพย์จากหนังสือดังนะครับ อย่างที่บอกไปในชื่อนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากจินตนาการนะครับ แน่นอนว่าจินตนาการเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญมากๆในการพัฒนาสมองแล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับ ตัวพี่เอกและทีมงานเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับผม วันนี้เราจึงต้องคอยอาศัยการจินตนาการของผู้อื่นนะครับ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่เรียกว่าเราไม่ถนัดนะครับผม และนักเขียนชื่อดังมากมายก็ได้สร้างโลกอีกใบขึ้นมา บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันแสนจะแฟนตาสติกนะครับผมน่าอัศจรรย์ดูแฟนตาซีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยอยากจะพาทุกคนกระโดดเข้ามาสู่เมืองทิพย์กันนะครับผมที่ถูกรังสรรค์มาเป็นอย่างดี และก็จะมาอธิบายถึงชื่อเมืองแต่ละชื่อให้ฟังกันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็สามารถหยิบขนมนมเนยหรือว่าป๊อปคอร์นมาฟังกันเลยนะครับผม มาเริ่มกันเลยที่นวนิยายอันดับหนึ่งในใจของหลายๆคนแน่นอน พอพูดแบบนี้ปุ๊บรู้เลยนะครับว่าพ่อหนุ่มน้อยใส่แว่นนะครับนั่นก็คือ HarryPotter นะครับผมนวนิยายชุดนี้ที่ว่าด้วยเด็กผู้ชายที่รอดชีวิตนะครับจากจอมมารร้ายอันชั่วร้ายนะครับและการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว เรียกได้ว่าเป็นอีกโลกหนึ่งนะครับเป็นโลกแห่งจิตวิญญาณนะครับในโลกเวทมนต์อันกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งมีเมืองอยู่มากมายนะครับและอย่างที่แฟนๆคงจะทราบกันดีนะครับว่าเหล่าผู้วิเศษเนี่ยสามารถแฝงตัวเข้ากับคนธรรมดาอย่างมักเกิลอย่างเราๆได้นะครับแล้วก็แนบเนียนมากๆที่มองกันไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือแฝงตัวมาเหรอเนี่ยอย่างว่าเนาะเป็นผู้วิเศษนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าหนึ่งในเมืองที่โด่งดังที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเมือง Godric's Hollow นะครับผมเมืองนี้นะครับเป็นหมู่บ้านของมักเกิลที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของอังกฤษนะครับอันเป็นสถานที่เกิดของ HarryPotter นะครับซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนั่นเองนะครับผมที่หมู่บ้านนี้ได้ชื่อว่า Godric's Hollow นั่นก็เพราะว่าหมู่บ้านนี้นะครับนอกจากจะเป็นบ้านเกิดของ HarryPotter แล้วเนี่ยก็ยังเป็นบ้านเกิดของ Godric Gryffindor นะครับหนึ่งใน4พ่อมดผู้ก่อตั้งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์นะครับผมเท่านั้นไม่พอนะยังเป็นสถานที่ที่เอาไว้เก็บหลุมศพของเขาตั้งอยู่ด้วยนะครับจึงเป็นที่มาของ Godric's Hollow นะครับผมแปลแบบสั้นๆคือโพรงของ Godric โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เมืองแรกกันไปแล้วนะครับ มาถึงเมืองที่ 2 กันต่อดีกว่า เมืองทิพย์เมืองที่ 2 นะครับ เมืองนี้มีชื่อว่า King's Landing นะครับ เป็นเมืองที่ปรากฏอยู่ในหนังสือชุด A Song of Ice and Fire ซึ่งเป็นหนังสือที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกอย่าง Game of Thrones นะครับผมว่าด้วยเรื่องราวของการแย่งชิงบัลลังก์ของทายาทแห่งอาณาจักรทั้ง 7 ของเวสเทอรอสนะครับ หลังจากโรเบิร์ตบาลาเทียนนะครับแห่ง House of Baratheon นะครับตระกูลของบาลาเทียน กษัตริย์แห่ง 7 อาณาจักร สวรรคตลงนะครับ โดยที่ King's Landing นี้นะครับเป็นเมืองหลวงของทั้ง 7 อาณาจักร และเป็นที่พำนักขององค์กษัตริย์ด้วยนะครับ ซึ่งที่มาที่ไปของชื่อนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกับเมืองทิพย์เมืองก่อนหน้านี้ก็คือตั้งตามผู้อยู่อาศัยนะครับ ก็คือ Kings หรือว่ากษัตริย์นะครับ และ Landing ที่แปลว่าการลงจอดของเครื่องบินนะครับ หรือว่าในที่นี้สามารถตีความได้หมายถึงที่พำนักก็ได้นะครับใดๆก็ตามนะครับ ในปีที่ 7 ของซีรีส์เมืองทิพย์เมืองนี้ ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในฐานะที่ทำหน้าที่ได้สมชื่อก็คือ The King actually landed in King's Landing ส่วนจะเป็นใครนั้นแนะนำให้ติดตามชมได้ในเรื่องนั้นเลยนะครับผม และก็มาต่อกันที่เมืองที่ 3 นะครับ เมืองทิพย์เมืองที่ 3 นี้มีชื่อว่า Mystic Fall นะครับ อยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นอีกหนึ่งเมืองสมมุตินะครับจากเรื่อง The Vampire Diaries นะครับ บันทึกรักเทพบุตรแวมไพร์นะครับ โดยนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยเล่าถึงเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งจากเมือง Mystic Fall นะครับ ที่ได้พบเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายทั้งแวมไพร์พ่อมด แม่มด มนุษย์หมาป่า ตัวตายตัวแทน ซึ่งชื่อเมืองนี้นะครับก็คือ Mystic Fall สมชื่อจริงๆนะครับ เพราะว่า Mystic เนี่ยหมายถึงแปลกประหลาดนะครับ และถ้าเป็นคำนามก็สามารถหมายถึงคนที่มีความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติอีกด้วยนะครับ ส่วน fall นะครับก็หมายถึงร่วงหล่น หรือในที่นี้สามารถตีความหมายได้ว่าประสบพบเจอนั่นเองนะครับ ซึ่งเมืองนี้ก็มีเรื่องราวประหลาดๆนะครับ กับเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมามากมายสมชื่อ Mystic Fall จริงๆนะครับผม มาต่อกันที่เมืองสุดท้ายนะครับ เมืองทิพย์ที่มีชื่อว่า Minas Tirith ฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ถูกตั้งชื่อโดยใช้ภาษาซินดารินนะครับ เป็นภาษาเอลฟ์ที่นักเขียนชื่อดังชาวอังกฤษอย่าง J.R.R. Tolkien นะครับ เขาใช้เวลานับ 10 ปีในการคิดค้นขึ้น โดยเมืองทิพย์เมืองนี้นะครับปรากฏอยู่ในนวนิยายชุด The Lord of the Rings นะครับ เมืองมินัสทิริธเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรกอนดอร์ มีลักษณะเป็นป้อมปราการ 7 ชั้น ตั้งอยู่ใกล้กับดินแดนชั่วร้ายอย่างโมดอร์นะครับ ที่เป็นที่ตั้งของ Mount Doom ภูเขาแห่งหายนะ ซึ่งเป็นที่ที่โฟโดแบ็กกินส์นะครับต้องนำแหวนไปทำลายนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยคือ ความหมายของชื่อเมืองนี้ก็คือ Tower of God นะครับ ปราการระวังภัย ที่ได้ชื่อเมืองนี้มาเพราะว่าเป็นปราการที่ตั้งอยู่บนเขตชายแดน คอยป้องกันการรุกรานจากสิ่งชั่วร้ายนะครับ ไม่ให้เข้ามาย่ำกรายในดินแดนมนุษย์ได้ สุดยอดไหมล่ะครับทั้ง 4 เมืองที่นำมาฝากกันนะครับถ้าไม่ใช่จินตนาการแล้วเนี่ยพี่เอกก็คิดไม่ออกนะครับว่าคิดได้ยังไงนะครับเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการตั้งชื่อสถานที่ต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในภาษาอังกฤษนะครับแต่รวมไปถึงทุกๆภาษาเนี่ยย่อมมีที่มาที่ไปและความหมายอันลึกซึ้งสะท้อนให้เห็นว่าทุกๆสถานที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่นะครับวันนี้เพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ใครได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยก็ลองใช้เวลาสักนิดในการค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในชื่อสถานที่เหล่านั้นดูนะครับอาจจะทำให้เรานั้นได้นำไปจินตนาการและไม่แน่นะทุกคนที่ฟังกันใน episode นี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นนักเขียนนวนิยายชื่อดังก็ได้นะครับผมยังไงก็พี่เอกและทีมงานเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ฟังกันมาจนจบทั้ง4เมืองทิพย์นี้นะครับผมและสุดท้ายนี้นอกจากเมืองทิพย์นะครับเราจะไม่ต้องมีภาษาอังกฤษทิพย์กันอีกต่อไปแค่วันนี้ถ้าใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ยเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th หรือว่าจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.